อืมทำไมเป็นอย่างนี้เนาะบ้านเนี่ย อุ้ยอุ้ยมีแมวด้วยเอ้าแมวเต็มเลย เอ้าทุกคน มีบ้านคนน่ะ เฮ้ย เอ้า มีบ้านคนด้วยอ่ะหรือไง เฮ้ยเราจะไปต่อหรือเราจะกลับเนี่ย มันเริ่มระแวงแล้วอ่ะ เนี่ยบ้านคนแต่มีแมวเต็มเลยเนี่ยน้องแมวอ่ะ ก็อยากเลี้ยงแมวอ่ะทุกคน เฮ้ย น่าจะไปไม่ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ เนี่ย อุ้ยตีกลับดีกว่านะคะมันไม่ได้แล้วค่ะทุกคน คือมันเป็นทางที่ไม่น่าไปละ เดี๋ยวแต่ว่าเราอยากให้อาหารน้องแมวตอนเนี้ย เนาะ เดี๋ยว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  คือตีกลับนะคะเพราะว่าทางไปไม่ได้นะดูแล้วไม่ใช่ทางที่จะเข้าหมู่บ้านแต่ตอนนี้เราเห็นแมวอยู่เนาะ อันเนี้ยมี บ้านเขานะคะมีหมอนมีผ้าห่มมีอะไรนะคะมีแมวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาหารแมวก่อนนะคะ ถึงเราจะหวาดระแวงบ้างแต่เราก็ให้อาหารน้องแมวก่อนไม่ดับรถนะ ไปลูกอ่ะเร็วๆมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเอากินละ กินกินกินเอามาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วนี่เร็ว เออน่ะน้องแมวเขามาแล้วนะ อ่ะอ่ะอ่ะ เราก็กลัวคนมาด้วยนะคะอ่ะ มามามากินลูกมา กินกินกินเร็ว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  อ่ะเร็ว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  โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจอน้องแมวสามตัวนะคะ กินแล้วลูกมากินแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปเหมือนกันนะเราอย่าอยู่ตรงนี้นานนะคะเพราะทางนี้คือ มันน่าจะเป็นทางที่ไปไม่ได้นะคะนี่ เนี่ยมันเป็นทางป่องเข้าไปอ่ะ มันไปไม่ได้แล้วค่ะ แต่วันนั้นเขามีคนบอกว่าทางนี้ไปได้แต่ว่าน้อยนักที่คนจะไปผ่านนะคะ อ่ะตอนนี้ น้องแมวเขากินแล้วนะ กินเลยลูกกินเลยนะกินให้เต็มที่เลยนะคะ มีอยู่สามตัวนะคะ บ้าน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าบ้านใครนะ กินเลยลูกกินเลยนะคะ ตอนนี้เราต้องตีกลับแล้วนะคะ โอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตกลับก่อนนะคะไปก่อนนะลูก ขออนุญาตตีกลับนะคะ ไม่รู้บ้านใครข่อยบ่จัก ทางไปก็ช่างวังเวงเหลือเกินนะคะตรงนั้น กลับดีกว่า ลุ้นทุกเส้นทางจริงๆกินให้อิ่มนะลูกนะ อู้กลับนะ ไม่ได้นะคะไปต่อไม่ได้นะคะ ทางที่มาดามโมโปไปวันนี้คือมันดูแล้วมันเสี่ยงนะคะเราตอนนี้ก็คือตีกลับนะ ไม่ขอเสี่ยง อันตรายไม่ได้เราผู้หญิงคนเดียวเอ้ยเอ้ย หรือว่าทางนี้บอกไปบ้านหนูสะอาด ไม่อย่าถามนะ เราไม่รู้ว่ามันตัวไหนจริงไม่จริงต้องตีกลับอย่างเดียวอะ ถ้าตีกลับแล้วสบายใจตีกลับดีกว่านะ ต้นตาลสูงสูง มันไม่คุ้มกับชีวิต ที่เธอกับฉัน เจ้าควายเอ้ย โอ้มันคงหิวนะไม่มีฟางกินเลยนะมันอ้อนวอนแล้วด้วย ควายเนี่ยจริงๆว่าเขาต้องกินตลอดเลยนะคะ เขาหิวตลอดนะเพราะว่าท้องเขาใหญ่กระเพาะเขาใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่หิวนะที่ล่ามเขาไว้น่ะ เขาก็ต้องอยู่แบบนั้นนะคะ เพราะเราล่ามเขาไว้เนาะ ถ้าเราโดนล่ามมั่งเราจะเป็นยังไง ใช่ไหม แต่ว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตของเขาแหละ เพิ่มพลังให้ชีวิต ก็มีปองหน่อยๆแบบนี้เนาะ <laughs> แม่นบ่ทางเขาหมู่บ้านนั่นบ่คือดอกว่ะ อืมไม่รู้ มีคนบอกว่าฉันบ้าไปหน่อย โอ้ยอ่ะ น่ะ ตีกลับเฉยเลย ป้า บ้านไผเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่แม่นดอกทางเข้าหมู่บ้านนี่เบิ่งส่ง อ่านี่ข้ามสะพานตรงนี้ก่อน อู้สะพาน อือ ข้ามไปโอ้ จ้าจ้าจ้า <laughs> จะปลื้มมาจ้าเอา โอ้ยเห็นบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งอะ ไหนเนาะ มีป่าอยู่บ้าน ป่ามีไหม หนึ่งสองหนึ่งสองปั๊บปั๊บปั๊บ เถียงหน้านี่งามเนาะนี่ เถียงหน้าผู้บ่าวโสดบ่ โสดไม่โสดฉันก็ไปคนเดียว เถียงหน้านี่ก็คักนี่ แต่นอนผู้เดียวคงบ่ไหวดอก ชุดชุดชุด เจาะเจาะเจาะโอ้สะพานขาดไปแล้ว ยักยังของข่อยวะ โอ้เขามีแต่อัน แต่อีหยังเขาเอิ้นน่ะ โอ้ คือมันมีหญ้าปนหลายนะคะ เส้นทางขรุขระหมดเลยเนื่องจากน้ำเซาะหลายพี่น้องเอ้ย ตรงไหนต่ำเลยเหรอ น้ำเซาะหลาย ทอกทอกทอก โอ้โอ้โอ้งานตกนี่เด้ มาย่ามใดก็บ่เคยเห็นเจ้าของเฮือนอยู่จักเทื่อ วันนี้ก็ไม่เห็น ป๊าดเขาเราคืองามอุ้งตวงตวงจะได้ งามแห้งแถวนี้เขาขนาดน้ำท่วมนะคะนี่ มันยังสวยได้ขนาดนี้เลย ป๊าดอ่อนซ่อนเข่าพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอ่อนซ่อนเด้ งามแห้ง สวยมากนะคะ คุณน่ะ สวยมากโอ้ยสนน ถนนคนเดิม ถนนคนดี ยาว วันนี้ข้ามไปไหนนี่ไปห้วยวะ อ๋อไม่ไปดอก เชียงหน้าห้างแบบนี้ อ๋อ พ่อมามาเก๋ ฮะ จูนะไหน ฮะไม่ป้าตรงไหน จมหวง ฮะจมหวง อ๋อเพิ่นใส่มอง อ๋อ ตามดอกไหมอาทิตย์ไปแล้วบ่ คุณนะ คุณตาคนนี้เขาไปไหนมาไหนเขาไม่ใส่เกิบเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นขนาดเพิ่นใส่เกิบเพิ่นก็ถือ กลับเอา เพิ่นย่างกลับเข้าหมู่บ้านพุ่นน่ะ เฮ้ยเราก็มีที่นั่งด้วยดิ อ่ะวิถีชีวิตของแกค่ะทุกคน อย่าคิดเยอะ เพิ่นมาใส่หม้องเพิ่นว่า อายุเพิ่นเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะเพิ่นก็ยังมาใส่หม้องอยู่นะคะ อ๋อสู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณตา